อี พี ที่สองมาแล้วค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะ ที่กำลังรอคอยว่าเราไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะมาดูกันเลย
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็คือ day สามแล้ว เรานะคะกำลังจะไปกันที่
วินวันเดอร์
เย้
Holding me back, gravity's holding me back. I want you to hold out.
ตอนนี้ขอไปหากาแฟกินก่อนนะคะเพราะว่า
ได้ไม่ไหวแล้วสองคนสภาพเพิ่งตื่นนอน
อ้าวง่วงมาก แต่ว่าวันนี้อากาศค่อนข้างดีมากนะคะ ดีมากแล้วก็ ฝนไม่ตกเมื่อคืนฝนตก สภาพแบบผู้อพยพเวอร์
และเหมือนเดิมนะคะทุกคนการเดินทางไปสวนสนุก Vinwonders ของเราในวันนี้นะคะ ก็ยังนั่งรถบัสฟรีเหมือนเดิมนั่งบัสจากใจกลางเมืองนะคะ
ค่ะ
เข้าสู่ Vinwonders เนี่ยใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ ทุกคนก็มาถึงแล้ว Vinwonders เนี่ยจะตั้งอยู่ประมาณส่วนเหนือของเกาะนะคะที่เราไปคืออากาศดีเลยนะคะ
ค่ะ วัน
เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยเหมาะที่สุดนะคะ ที่จะเล่นสวนสนุกอากาศแบบนี้แหละลุยเลยทางก็ไม่ยากค่ะ
การเดินทาง
เพราะว่าเขามีบัสบริการฟรีนะคะ ตั้งแต่ตรงแกรนด์เวิลด์นะคะ แล้วก็ไปที่ Vinwonders บัสที่เขามีบริการเนี่ยค่อนข้างหลายสายนะทุกคนต้องดูให้ดีกันนะคะ
รถ
ว่าบัสเนี่ยปลายทางไปที่ไหนยังไงนะคะ หรือว่าเช็คจากแอปก็ได้นะคะ บัสที่เรานั่งมานะคะ เขาก็จะมาจอดที่ซาวารีก่อนค่ะ ใครที่ซื้อแพ็กเกจแบบรวมๆเนี่ยก็มาแวะที่นี่ก่อนได้เวลาไม่นานนะคะ
ใช้เวลา
เราก็มาถึงสวนสนุก Vinwonders แล้วค่ะ
ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ ก็ถึงประมาณเที่ยง อ่าเห็นไหมเออแดดแรงมากแต่ก็ได้อยู่นะถ่ายรูปสวยๆ
แดดแรงมาก อืม
อันนี้ก็คือสภาพก่อนเข้าไปนะคะ ขอดูทีมงานก่อนนะคะ ขอเช็คเรตติ้งทีมงานก่อน ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเข้าไป
ในวินวอนเดอร์
คือมันใหญ่มากทุกคน อันนี้คือแค่ข้างหน้านะ แบบยิ่งใหญ่มาก ราคาประมาณนี้ เห็นไหมเอ่ย เห็น ticket ไหม ราคา ticket คิดว่าน่าจะไม่ต่างจาก Klook มากนะ ราคา Klook ก็อันนี้ที่เราได้มานะคะ ก็ประมาณ เอ่อพันสอง ก็ถ้าใครสะดวกนะคะว่า เออ อยากซื้อผ่าน Klook เลยก็ได้เพราะว่า Klook อะตัดบัตรเลยก็ง่าย
เรากำลังมารับตั๋วจากที่เราจองไว้เนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่านี้นะคะ เราจองผ่าน Klook มา เราจองมาทั้งหมดสี่ใบ ก็ละจริงๆราคาใน Klook กับเอ่อกับที่นี่ห่างกันไม่เยอะใช่ปะแต่ว่าถ้าใครสะดวกจองผ่าน Klook น่าจะดีกว่า
หลังจากที่เราได้รับตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เข้ามาที่สวนสนุกกันเลยค่ะ จะบอกว่าบรรยากาศเงียบนิดนึงนะไทยไม่มีเลยนะคะ
คน
ต่างชาติล้วนขอฝากอีกนิดนึงนะคะ
อ่ะ
ว่าที่ไปเนี่ยอีฟจองตั๋วผ่าน Klook เนาะ ก็คือเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเราเข้ามาหนึ่งครั้งแล้วเนี่ย เราไม่สามารถออกไปได้เลยนะคะ ทุกคนไม่สามารถกลับเข้ามาใหม่ได้ ซึ่งแปลว่าถ้าสมมติว่าเราอยากดูการแสดงตอนเย็นนะคะ เราก็ต้องอยู่ที่นี่ตั้งแต่เช้ายันเย็นจ้ะจนจบการแสดงนะจ๊ะ
ไปค่ะตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปกันที่ไหน
ไปที่สวนสนุกครั้งแรก
โอ้โห มัน ไอ้นี่อะไรอ่ะเขาทำดีมากอ่ะ
ในส่วนของสวนสนุกนะคะ ก็จะมีทั้งสวนสนุกแล้วก็จะมีสวนน้ำด้วยนะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยพวกอีฟก็จะมาเล่นสวนสนุกกันก่อนนะ แล้วสวนน้ำเนี่ยค่อยมาเล่นกันทีหลัง ก่อนเริ่มลุยนะคะ เราขอแวะซื้อน้ำกันก่อนนะคะ เพราะคิดว่าวันนี้เหนื่อยแน่นอน
เราจะเล่นก็คือ ดราก้อน ก็คือเขาบอกว่านี้จะเป็นเหมือนการเล่นเกมทีนี้แต่นู้นนั้น โอ้ยไวกิ้งอ่ะทุกคนแค่เห็นก็จะอ้วกแล้ว
เฮ้ยมันมันเปิดอยู่นี่หว่าเอ
หลังจากเล็งแล้วนะคะ เราก็เดินเข้ามาเลยค่ะ ดูสิคะทุกคนขนาดเดินเข้ามาแล้วคือเขาก็ตกแต่งอะไรได้สวยมากนะคะ รู้สึกว่าเป็นการบิวอารมณ์เราให้แบบมีอารมณ์ร่วมกับการเล่นเกมมากๆกว่าจะเดินถึงเครื่องเล่นอ่ะทุกคนก็คือใจแป้วแล้วนะว่าแบบเอ้ยมันจะน่ากลัวไหมหรือยังไงจ้ายังไงดี
กว่า นี่คือสภาพของพวกเรานะคะ ก่อนที่จะเข้าไปเล่น
สบายสบายครับ คือตอนนี้สบายมาก
กลับมายังไงออกมาต้องดีกว่าเดิมครับน้องๆ
นี่เดี๋ยวรอดูค่ะ
easy
หน้าตาจะแจ่มใส
Let's go เย้
ใครที่คิดว่าเอออยากจะพาเด็กเล็กเด็กแดงมาเล่นที่สวนสนุกแห่งนี้นะคะขอแนะนำเลยว่าไม่เหมาะอย่างยิ่ง คือเครื่องเล่นแต่ละอันอ่ะทุกคนคือแบบทั้งเหวี่ยงแรงนะคะ แล้วก็สูงแล้วก็เร็วมากๆทุกคนสังเกตคนที่นั่งอยู่ดีดูดิตัวแทบปลิวแล้วว่าตอนแรกจะมาเล่นเครื่องเล่นนี้ต่อนะคะ
ด้วย
ทุกคนแต่ว่าด้วยความที่เห็นแล้วนะคะว่าไม่รอดแน่ๆค่ะ ก็เลย
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะขึ้น
The Wheel of Time มันเป็นชื่อของอ่าที่ VinWonders ตั้งเองแต่เอาง่ายๆคือชิงช้าสวรรค์
อ่า เหลือกันอยู่สามคนนะคะ
สามหน่อ
สามคน
ชิงช้าสวรรค์หนึ่งรอบนะคะ จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ทุกคน ในกระเช้าเนี่ยก็จะมีแอร์ด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าจะหายใจไม่ออกอะไรใดๆ และนี่คือภาพวิวจากกระเช้าค่ะทุกคน ขึ้นมาจนจุดสูงสุดนะคะ ก็จะเห็นแทบทั้งเกาะเลยทุกคนเลิศมาก
ตอนนี้กำลังจะไปเล่น roller coaster นะคะ ความรู้สึกก็คือ วิววิวอยู่ท้องชีวิตที่ น่ากลัว รวบทีมของเรานะคะ ไป นะคะทุกคนที่เรากำลังจะไปเล่นกันนะ โอ้ยเป็นกำลังใจให้ฉันโอ้ยฉันพูดไม่รู้เรื่องแล้วค่ะทุกคนโอ้ยแต่บาไต นี่เลย ฉันไม่กล้าไปอ่ะสู้ๆนะ สู้ๆค่ะหนุ่มๆบ๊ายบาย so easy นะ easy enjoy ค่ะ ฝากกำลังจุย
หลังจากเครื่องทะยานออกไปนะคะ สิ่งเดียวที่คุยกับตัวเองเลย แล้วก็รู้สึกว่าคิดถูกที่สุดก็คือการไม่ขึ้นไปเล่นเครื่องนี้นั่นเองค่ะคนค่อนข้างขี้ตกใจแล้วก็กลัวความสูงมากๆเลยนะคะ
อีฟเป็น
เครื่องนี้ไม่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับฉันจ้ะ คือจะบอกว่าเครื่องเล่นเนี้ยไม่ถึงหนึ่งนาทีนะทุกคนทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากๆอะแบบเฮ้ยมันไวสุดๆไปเลย
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ขอน้ำเป๊ปซี่หรือยาดม
วันวันยาดมอยู่นี่ยาดมอยู่นี่
นี่เมื่อกี้ขาสั่นอยู่มีสั่นเล็กน้อย
อ่ะค่ะยา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอด้วย
ได้ โอ๊ย
อีซิว
นี่ไอ้เหี้ยตอนมันออกตัว ไอ้สกีไม่ออกเลย มันแบบ
เอาไง
มาต่อกันที่เครื่องเล่นนี้นะคะ ตอนแรกเดินเข้ามารู้สึกว่าเอ้ยน่าเล่นว่ะแบบว่าเขาทำดีจังเลยน่าเล่นนะเว้ยพอมาเห็นอ้าวเขาบอกสูงและไวมากจ้ะจบเลยไม่เล่นแล้วจุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะคะ ก็คือน้องเต่ายักษ์ตรงนี้นั่นเองค่ะ ทุกคนคือมันใหญ่มากๆเลยอะแต่ว่าคือพวกเราไม่ได้เข้าไปนะคะ เพราะว่าตอนนั้นแฟนก็คือหน้าตาแบบเริ่มจะไม่ไหวแล้วเอ้ย Viking River อันนี้ดีนะต้องเล่นเลยน่ารักน่ารัก
คำเตือนนะคะ ใครที่จะมาเล่น roller coaster นะคะ เตรียมร่างกายมาให้พร้อม
ถ้าเป็นคนที่เมาก็คือเรียบร้อยอ่ะ
อืม
คนที่แบบง่าย
แวะกินข้าวเที่ยงกันสักนิดนะคะ ขอเติมพลังนิดหน่อยนะคะ ร้านนี้เลย Yummy Chicken นะคะ เป็นไก่ทอดเกาหลีนั่นเองค่ะทุกคน ราคาก็จะบอกว่าแรงนิดนึงนะคะ เพราะว่าราคาสวนสนุกเนาะ ข้าวอิ่มๆแล้วนะคะ แต่เรายังไม่จบค่ะ ไปลุยกันที่สวนน้ำต่อจ้า
ตอนนี้แปลงร่างแล้วนะคะทุกคน
ตอนที่มันไปตัดอ้อย
อันนี้โซนเด็กนะ โซนเด็กก็น่าเล่นแหละ ตัง
พญานาคกันนะ
เออ เราไม่ได้มาดูบั้งไฟนะคะทุกคนแต่ว่า แต่นางงามมาก มาก
เรียกได้ว่าจับจองพื้นที่กันได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ จะนั่งตรงไหนก็ได้นะ แต่แนะนำนะนั่งข้างหน้าสุดไปเลยเริ่มการแสดงนะคะ
และก่อนเริ่ม
เขาจะมี staff พาน้องลิงมาทักทายทุกคนด้วยน่ารักมากๆเลย staff ที่นี่เขายิ้มแย้มแจ่มใสกับนักท่องเที่ยวทุกคนเลยนะคะ น่ารักมากคือชื่นใจอะ
สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนก็จบไปด้วยดีนะคะ นี่แต่วันนี้โหเหน็ดเหนื่อยมากจะบอกว่า จบที่ สวนสนุกก็คือสุดมากนะคะ เราก็กำลังจะกลับที่พักกันวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่เกาะฟูก๊วกแล้วพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางกลับไทยกันแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้มันยังไม่จบนะคะ ทุกคนเราก็จะพาไป ต่ออีกนะคะ เพราะว่ามันจะมีที่แกนโวนะแล้วที่เป็นแบบคล้ายๆแม่น้ำเวนิสอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาไปเก็บภาพให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง อันนี้ก็คือสภาพของชาวเรานะคะ ที่อยู่กันมาทั้งวี่ทั้งวัน
ยังไหวอยู่
ไม่ไหวแล้ว
easy
แต่ด่านต่อไปแน่นอนว่าทุกคนยังไหวแน่นอนนะคะ next station ของเรา
สบายมากครับ
หลังจากที่จบการแสดงแล้วนะคะ เราก็ออกมารอรถที่หน้าปราสาทกันเลยค่ะ ก็จะมีรถบัสหลากหลายเส้นทางนะคะ อยู่ข้างหน้าเลยถึงแล้วนะคะ
เราก็มาถึง
ทุกคนตรงนี้นะคะ เขาจะเรียกว่า Vinpearl Grand World นั่นเองค่ะ ขอแวะเข้าห้องล้างหน้าล้างตาแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวแบบมาลุยกันต่อ
ก็รถบัสนะคะ
จะไม่ได้ไปส่งถึงหน้าที่พักเรานะคะ เราจะต้องเดินไปเองค่ะทุกคน ซึ่งที่พักอีฟเนี่ยจะห่างออกไปจากในแกรนด์เวิลด์นะคะ ประมาณโลถึงโลครึ่งอ่ะทุกคนอากาศก็คือเหงามากนะคะ
บรรยากาศ
มันเงียบสงบสุดๆไปเลยงงหนึ่งก็คือตอนจองมานะคะ
แต่งง
รู้สึกว่าจะติดแม่น้ำแต่พอมาพักจริงๆ เอ้าทำไมได้มาพักตรงนี้นะคะ ฉันก็งงเหมือนกันสำหรับที่พักเราในคืนนี้นะคะ
สำหรับ
เรานอนที่เลอพาเมียนะคะ ถ้าอีฟอ่านไม่ผิดนะคะ ทุกคนตกคืนละประมาณ สองพันสองร้อย นิดๆนะคะ แต่นอนได้สี่คนแล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้วยค่ะทุกคนห้องนอนสะอาดมากๆหลังจากเก็บของล้างหน้าล้างตากันแล้วนะคะ ก็ไปกินข้าวกันก่อนค่ะ เพราะว่าหิวข้าวมากๆนะคะ วันนี้เลือกเป็นร้านอาหารเกาหลี เพราะว่าที่นี่คนเกาหลีเยอะมากงงมากคือมา
งง
Vietnam แต่เจอคนเกาหลีแบบน่าจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วมั้งร้านนี้นะคะ
คือร้าน
เจ้าของเขาเป็นคนเกาหลีแท้ๆด้วยนะที่ทำอ่ะเอออาหารอร่อยมากแล้วก็ปริมาณเยอะนะคะ คือกินไม่หมดเลยอะหลังจากกินข้าวอิ่มนะคะ ก็มาดูการแสดงกันต่อค่ะ จะบอกว่าการแสดงเยอะมากทั้งๆที่คืนนั้นนะทุกคนฝนตกหนักก็ยังมีการแสดงอ่ะชอบมากเลย
สวัสดีค่ะสำหรับเช้าวันสุดท้ายที่ฟูกวงนะคะ ตอนนี้เรามาเดินที่ริมชายหาดของวินนะจ๊ะ ก็คือเจ๋มากยาวไปเลย สุดๆ ลูกหูลูกตา ไปเลย
หลังจากเก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เดินทางไปสนามบินด้วยรถบัสเหมือนเดิมค่ะทุกคนจะบอกว่าประทับใจบัสฟรีเหลือเกินพูดหลายรอบมากก็เดินทางมาถึงสนามบินฟูกัวค่ะทุกคนเดินทางทั้งหมดนะคะ
และเราก็ ใช้เวลา
ประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ ยังไงก็เผื่อเวลาการเดินทางด้วยนะคะ ทุกคนเพราะว่าที่นี่เนี่ยรถค่อนข้างเยอะนะขนาดวันธรรมดารถก็ยังเยอะอยู่นะ
กลับมาถึงไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สำหรับทริปนี้จะบอกว่าสนุกมากครบรสสุดๆ เป็นการเปิดทริป Vietnam ที่แปลกใหม่นะคะ แล้วก็เป็นประเทศที่คนยังไม่ค่อยมากันเยอะด้วย เอาไว้ทริปหน้าจะไปไหนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย